สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับน้องดิมลำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับก่อนไปดูตัวรถกันผมขออนุญาตฝากพิกัดร้านนะครับพิกัดร้านจะตั้งอยู่บนถนนเลียบวารีคูขวาหนองจอกนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารีสามสิบกับซอยเลียบวารีสามสิบสองนะครับวันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ S นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมตัวนี้เกือบเป็นปีล่าสุดเลยแต่สภาพนี่อย่างกับปีล่าสุดเลยตัวนี้นะครับเราจะได้เป็นกระจังหน้านะครับสีดำตัดกับสีเทานะครับสองชั้น โลโก้ Isuzu นะครับจะเป็นสีโครเมียมเงาๆอย่างนี้เลยนี่นี่ขนาดเราจะไม่ทำความสะอาดนะครับยังเงาขนาดนี้ใหม่ขนาดไหนคิดเอาแล้วกัน ระบบไฟหน้านี่ครับ จะเป็นระบบไฟหน้าไฮโดรเจนนะครับผมจะมีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอ่าไฟตัดหมอกขออภัยครับจะจะมีเบ้าให้ลูกค้าสามารถไปเสริมเติมแต่งได้แต่ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับของตัวนี้ ต่อไปจะเป็นตัวล้อแม็กคู่หน้านะครับเราจะให้เป็นแม็กเวลเงาๆแบบนี้พร้อมกับชุดน็อตแต่งนะครับสีเบรกสีแดงหูสวยตัดกับล้อสวยงามมาก กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเพื่อความสบายตาของคุณลูกค้าแล้วก็จะมีระบบไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งดวง อ่าปลอดภัยแน่นอนมาพร้อมกับ ยี่ห้อรุ่นครับ Spark สามจุดศูนย์ นะครับผมเครื่องนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สามพัน มือจับเราจะได้เป็นมือสีดำนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกัน ด้านในนะครับจะเป็นพวงมาลัย power นะครับสี่ก้านนะครับผม อ่าไม่อ่าที่สำคัญคันนี้ผมลืมบอกไมล์น้อยหลักหมื่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเองโอ้โหรถใหม่แค่ไหน ตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับหก สปีด ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับฟังได้ปกติแน่นอนต่อสายแจ็ค อ่าสาย ยู เอส บี ได้เหมือนกันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวระบบกระจกไฟฟ้าด้วยนี่ครับเดี๋ยวให้พี่แอดมินดูเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ มากับ Airbag สองลูกทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่ง ล้อหลังนะครับจะเป็นล้อแม็กไลเดนนะครับแม็กตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับเป็นแม็กบรรทุกใช้คำว่าเป็นแม็กบรรทุกดีกว่าเป็นแม็กแต่งที่ใช้บรรทุกโดยเฉพาะ แล้วเราก็จะแถมมาเป็นตัวฝาปิดนะครับเป็นลายใบไม้อ่ายางนะครับก็จะเป็นยางบรรทุกนะครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูส่วน อ่าท้ายกันว่ามีอะไรบ้างนี่ครับเอกลักษณ์ของตัว Isuzu D-Max นะครับไฟท้ายเขาจะเป็น อ่าเป็นแบบนี้เลยผมผมจำชื่อเรียกไม่ได้นะครับแต่ว่าตอนกลางคืนเปิดมันจะสวยมากแล้วก็ซิ่งมากตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเสริมแหนบเพลาลอยแต่ว่าอ่าทางด้านข้างล่างครับคือรถเพิ่งเข้ามาใหม่อะครับมันยังไม่ทำการสปายังไม่ทำความสะอาด แต่ว่าผมให้ดูคร่าวๆก่อนนี่เราเสริมจริงเรามีเพลาลอยจริงยังอะไรอยู่ครบ อ่า เดี๋ยวผมพามาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้นะครับตัวด้านล้อหลังเราจะให้เป็นลายเด่นคู่เลยนะครับเหมือนกันเลยแล้วก็จะมีฝาปิดลายดอกไม้เหมือนกันเลยนี่ อ่าเดี๋ยวผมพามาดูนี่นิดนึงว่าเอ้ยรถเรา เออช้ำหรือเปล่าหรือโดนอะไรมาหรือเปล่านี่เดี๋ยวผมดึงให้ดู นี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์ค ตะเข็บเม็ดอาร์คครับนี่ดู รูกลมคมชัดเป๊ะ เป๊ะทุกรูครับผมเพราะว่าไม่มีช่างคนไหนที่สามารถทำให้ ใครคำว่าคนดูรถเป็นก็ดูออกหรือคนดูไม่เป็นอ่ะก็ซื้อกับเรารถกับเราสบายใจแน่นอนอ่า ตอนนี้ทุกคนกำลังรอราคาของเจ้าตัว Isuzu ตัวนี้แล้วใช่ไหมครับ ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ S นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ราคาเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า นะครับ อ่า น้องดีมนะครับผม หรือผมจะขึ้นเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผม ขอบคุณครับ